สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาสร้างยูนิคอร์นใน miniworld เพื่อนๆที่สนใจต้องใส่ใจที่จะดูและเรียนรู้นะคะ ไม่ต้องพูดเยอะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สร้างเสร็จแล้ว มาสร้างกันเลย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ